มื้อสั้นวันดีครับ มื้อค่ำมื้อคูณ มื้อนี้วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 ก็เป็นค่ำคูณครับ ข้าวเหนียวแดงเมืองเลย ก็ขยายพื้นที่แปลงทดลองอยู่ที่ตำบลภูฮ่อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อ 15 ค่ำเดือน 8 นะครับ เป็นวันพระ แล้วก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ ก็มื้อนี้พามาดำนาครับ ข้าวเหนียวแดงเมืองเลย เป็นบรรยากาศนะครับ กับข้าวเหนียวแดงเมืองเลย เบิ่งรูปภูฮ่องามๆ นำ ก็กำลังเกือบจะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวสิอนุญาตไลฟ์สดไปทางเฟซบุ๊กครับ ภูฮ่อครับ